เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบเช้าประจำวันที่ 17 กันยายน วันนี้เรามากันที่ข่าวแรกครับกับเรื่องของอามัด ดิยาโลตัวรุกวัย 22 ปี ที่ตอนนี้เริ่มกลายเป็นแข้งขวัญใจแฟนบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลายคนแล้ว หลังผลงานเด่นอย่างชัดเจนครับกับทีมในซีซั่นนี้จนได้รับโอกาสออกสตาร์ทเป็นตัวจริงมากถึง 3 จาก 4 เกมแรกแถมก็ยังทำได้ 1 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์พร้อมมีสถิติอื่นๆที่ดีกว่าตัวรุกของทีมหลายๆคนเลยนะครับ อย่างเช่นการสร้างโอกาสสำคัญให้กับเพื่อนร่วมทีม การเลี้ยงผ่านคู่แข่ง และก็รวมถึงการผ่านบอลเข้าพื้นที่สุดท้ายได้มากที่สุดในบรรดานักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตลอดช่วง 4 เกมแรกด้วย และด้วยเหตุนี้ครับล่าสุดซามูเอล ลัคเฮิร์สหัวหน้ากองบรรณาธิการข่าวของแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์สื่อท้องถิ่น ก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมจับปีกชาวไอวอรี่โคสต์ต่อสัญญายาวออกไปเลยครับ หลังสัญญาฉบับเดิมจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์หน้าแล้ว และถึงแม้ว่ายังมีออปชั่นขยายอีก 1 ปี แต่ทว่าทางสโมสรน่ะก็พร้อมจะจับเจ้าตัวจรดปากกาเซ็นสัญญาระยะยาวออกไปมากกว่าด้วยทันที เพื่อกันท่าหลายๆทีมเอาไว้ก่อนครับ และตอนนี้การเจรจาก็ได้เริ่มต้นไปแล้วด้วย ซึ่งในสัญญาใหม่รอบนี้ครับก็หนีไม่พ้นการอัพค่าเหนื่อยก้อนใหม่ของเจ้าตัวที่ตอนนี้รับประมาณ 28,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ขึ้นไปเท่าๆกับอเลฮันโดร กานาโชที่รับปัจจุบัน 80,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ และก็น่าจะมีการเพิ่มตัวเลขอื่นๆเข้าไปด้วยนะครับ อย่างเช่นจำนวนการลงสนาม โบนัสการลงสนาม โบนัสประตู และก็แอสซิสต์อะไรต่างๆ ให้ดีขึ้นนั่นเองครับ รายงานต่อมาของซามูเอล ลัคเฮิร์สจาก Manchester Evening News นะครับ มากันที่เรื่องของ 3 ดาวรุ่ง อย่างแฮร์รี่ อามาสแบ็กซ้ายวัย 17 ปี อีธาน วิลลี่กองหน้าวัย 19 ปี และก็โทบี้ คอลเยอร์แดนกลางวัย 20 ปี ด้วยทั้ง 3 รายครับ ทางซามูเอล ลัคเฮิร์สก็ยืนยันว่าทั้งหมดจะได้มีส่วนร่วมในเกมคาราบาวครับรอบที่ 3 กับบาร์นสลีย์ทีมจากลีก 2 ในคืนนี้อย่างแน่นอนเลยครับและอาจจะรวมถึงกลุ่มนักเตะที่ไม่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมกับเซาท์แฮมป์ตันที่ผ่านมาด้วยเช่นกัน อย่างเช่นมานูเอล กาเต้ที่ลงไปในช่วง 20 นาทีสุดท้าย จอห์นนี่ อีแวนส์กองหลังตัวเก๋ารวมถึงโอกาสแสดงฝีเท้าของแอนโทนี่ที่จะได้เล่นในเกมนี้ด้วยครับ หลัง 4 เกมแรกในลีกเจ้าตัวมีโอกาสได้เล่นไปแค่ 1 นาทีเท่านั้น แต่กับตำแหน่งที่ผมเชื่อว่าหลายคนคงจะกำลังรอดูว่าจะมีโอกาสเปลี่ยนแปลงบ้างหรือเปล่า ก็น่าจะเป็นพื้นที่ของอังเดร โอนาน่าที่จะเปลี่ยนมาเป็นของอัลไต บายินเดียได้ลงไปโชว์ฝีมือบ้างหรือไม่ครับ เรามาต่อกันที่ความเห็นของไมเคิลโอเว่นที่ได้ออกมาพูดถึงนุสแซมัสราอุยฟูลแบ็กตัวใหม่ของทัพปีศาจแดงเรานะครับ ที่โอเว่นน่ะถึงกับบอกว่าเนี่ยจะเป็นดีลที่ดีสุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา เมื่อพิจารณาจากฟอร์มการเล่นตลอดทั้ง 4 เกมแรกของทีมครับ ที่เจ้าตัวเนี่ยรักษาความคงเส้นคงวาไว้ได้อย่างเหลือเชื่อแถมมีความโดดเด่นทั้งการเล่นเกมรุกการเล่นเกมรับที่มันช่างทำให้เขาประทับใจมากซะเหลือเกินครับ โดยไมเคิลโอเว่นที่พูดถึงฟอร์มการเล่นของนุสแซมัสราอุยผ่านทางแกมบลิงโซนเอาไว้ว่า ผมคิดว่านูซามัสวาอุยเริ่มต้นซีซั่นนี้ได้ดีมากจริงๆ ผมประทับใจเขามากๆ ปกติเราเหล่ากูรูจะตัดสินกันหลังจากผ่านไปสัก 2 เกม แต่สำหรับผมแล้วดูเหมือนว่าเขาจะปรับตัวเข้ากับพรีเมียร์ลีกได้ดีอย่างเหลือเชื่อมากๆ ในเกมเปิดสนามกับฟูลแลมเขาเข้าสกัดได้อย่างยอดเยี่ยม สกัดได้ดีมากบล็อกบอลได้หลายจังหวะด้วย และก็ดูคล่องตัวเมื่ออยู่กับบอล เขาดูมั่นคงมากสำหรับนัดแรกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และสำหรับผมจนถึงเกมล่าสุดก็คิดว่าเขายังคงรักษามาตรฐานเอาไว้ได้อย่างยอดเยี่ยม และเมื่อเราพิจารณาจากสิ่งที่เขาสามารถพัฒนาได้มากกว่าที่เราเห็นในตอนนี้ได้นั้น เขาก็อาจจะเป็นการเซ็นสัญญาที่ดีมากของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ไม่ยาก เขาดูมีสัญญาในช่วงแรกที่ดูมีแนวโน้มที่ดี ดังนั้นเขาอาจจะเป็นการเซ็นสัญญาที่น่าประทับใจที่สุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสำหรับช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาในสายตาของผมเลยล่ะ เรามาต่อกันที่ความเห็นของอลันเชียเรอร์ตำนานดาวยิงทีมชาติอังกฤษและของนิวคาสเซิลที่ได้ออกมาพูดถึงผลงานของมาคัสแรดฟอร์ดในเกมกับเซาท์แฮมป์ตันที่ผ่านมาครับ ซึ่งถึงแม้ว่าเกมนั้นแรดฟอร์ดจะทำผลงานได้ค่อนข้างดีและก็ได้รับเสียงชื่นชมอยู่พอสมควร แต่ทางเชียเรอร์ก็ยังยืนยันคำวิจารณ์ของเขาที่มีต่อตัวกองหน้าวัย 26 ปี ที่เคยวิจารณ์เอาไว้ก่อนหน้าเรื่องผลงานในสนาม แต่ทั้งนี้ครับเชียเรอร์ก็มั่นใจว่าหากแรดฟอร์ดยังคงสามารถรักษาผลงานที่ดีแบบนี้ต่อไปได้อย่างต่อเนื่องในเกมถัดๆไป เสียงวิจารณ์ที่มีต่อตัวเขาก็จะลดลงเอง ซึ่งนั่นก็คือเขาต้องห้ามใส่เกียร์ถอยหลังอีกแล้ว หากหวังเปลี่ยนเสียงวิจารณ์กลายเป็นเสียงชื่นชมเหมือนที่เขาเคยได้รับอย่างล้นหลามเมื่อช่วง 2 ปีก่อน ด้วยอลันเชียเรอร์ก็ได้กล่าวในรายการ Match of the Day ถึงมาคัสแรดฟอร์ดเอาไว้ว่า ผมคิดว่าคำวิจารณ์เหล่านั้นที่มีต่อแรดฟอร์ดมันก็แฟร์ดีแล้วนะ แต่แน่นอนว่าเขาจะไม่ถูกวิจารณ์หากว่าเขาเล่นได้แบบในเกมกับเซาท์แฮมป์ตัน ซึ่งเราก็เห็นแล้วว่ามันดีขึ้นมากๆ และทุกคนต่างก็คาดหวังว่ามันจะดีขึ้นเรื่อยๆด้วย มีเหตุผลที่ทำให้เขาไม่ติดทีมชาติอังกฤษในช่วงที่ผ่านมา แต่หากว่าเขาเล่นได้แบบนั้น เขาก็จะไม่ได้รับคำวิจารณ์ใดๆอย่างแน่นอน ผลงานของเขาดีขึ้นมากจริงๆนะในเกมนี้ และก็หวังว่าเราจะได้เห็นผลงานของเขาบ่อยขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าเขาสามารถทำมันได้ เขาต้องใส่ความมั่นใจลงไปในทุกจังหวะการเล่นเหมือนที่เขาเคยมี เรื่องทักษะฟุตบอลเขามีมันมากพออยู่แล้ว ที่เหลือตอนนี้ก็แค่ใส่ความมั่นใจลงไปในการเล่นของตัวเอง เรามากันที่บทสัมภาษณ์ของทางนิกกี้บัตอดีตแดนกลางของสโมสรนะครับที่ได้พูดถึงอังเกลโกเมสอดีตเด็กปั้นของทีมที่ตอนนี้กำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมอยู่กับเลวทีมในลีกเอิงและก็เพิ่งจะติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ไปหมาดๆด้วยครับซึ่งทางบัตเนี่ยก็ถูกถามว่าเขาอยากจะเห็นดาวเตะวัย24 ปีกลับมาค้าแข่งกับสโมสรในเร็ววันนี้หรือไม่โดยที่เจ้าตัวนะครับก็ตอบแบบไม่กักว่าไม่อยากจะเห็นโดยที่เหตุผลก็คืออังเกลโกเมสไม่เหมาะกับแผนการเล่นในปัจจุบันของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เล่นแบบ overload จนหลายครั้งจะไม่ดันกลางเปิดช่องโหว่เพราะว่าการดันขึ้นสูงจนโดนทีมคู่แข่งในสวนกลับมาแต่ละทีถึงหน้าปากประตูง่ายๆซึ่งกับแนวทางแบบนี้ครับเขาเชื่อว่าด้วยสไตล์การเล่นของอังเกลโกเมสนั้นไม่ตอบโจทย์อย่างแน่นอนและอาจจะกลายเป็นแพะรับบาปไปโดยปริยายหากว่าพลาดขึ้นมาแต่ทั้งนี้บัตรก็ได้ซูฮกอังเกลโกเมสนะครับว่าเป็นเด็กที่เก่งที่สุดคนหนึ่งที่เขาเคยเห็นในทีมเยาวชนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยด้วยโดยนิกกี้บัตครับได้ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องราวดังกล่าวผ่านทาง PA ว่า ผมคิดว่าเขาจะสามารถทำได้ดีกับหลายๆทีมหากว่าเขาได้กลับมาเล่นในพรีเมียร์ลีกที่สเปนนั้นก็เต็มไปด้วยเรื่องราวของอังเกลโกเมสนะ ส่วนถ้าจะพูดถึงพรีเมียร์ลีกนะเขาสามารถเล่นได้สบายเลยล่ะ แม้กระทั่งกับทีมอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ตาม เมื่อครั้งที่อังเกลโกเมสออกจากแมนยูไนเต็ดผมบอกกับเขาไปว่า นายจะก้าวต่อไปและก็มีอาชีพค้าแข้งที่สุดเหลือเชื่อ และฉันก็จะไม่แปลกใจเลยถ้านายจะได้ลงเล่นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในสักวันหนึ่งให้กับทีมอย่างบาร์เซโลนาหรือว่าจะเป็นเรอัลมาดริดก็ตามในอีก 5 หรือว่า 6-7 ปีข้างหน้า ผมบอกกับเขาไปประมาณนี้ เพราะว่าเขาเป็นเด็กที่เก่งถึงขนาดนั้นเลยล่ะ และผมก็ไม่ได้แค่พูดแบบนั้นตอนนี้ที่เขาได้ลงเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษเป็นครั้งแรก ผมคิดแบบนี้มานานแล้วด้วย เขาสามารถเล่นในพรีเมียร์ลีกได้อย่างสบาย เขาสามารถเล่นให้กับทีมอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้เลย แต่หากคุณจะให้เขากลับมาเล่นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดณตอนนี้ เขาต้องมีกำลังมากพอที่จะดูแลแดนกลางที่มีพื้นที่ว่างขนาดใหญ่นี้ได้ คุณจะเห็นว่าคู่ต่อสู้ทะลุผ่านแดนกลางของแมนยูไนเต็ดอย่างที่คุณแทบจะไม่เชื่อสายตา ถึงตอนนั้นเกมนั้นก็จะกลายเป็นเกมที่ยากสำหรับเขามากจริงๆ หลังจากติดทีมชาติอังกฤษผมคิดว่าเขาส่งข้อความถึงหลายๆคนนะ เขาเป็นเด็กที่น่ารักแบบนี้แหละ มันเป็นข้อความประมาณว่า ผมขอบคุณมาก การลงสนามครั้งแรกให้กับทีมชาติครั้งนี้เป็นผลงานของหลายๆคนและคุณก็เป็นหนึ่งในนั้น มันดีมากจริงนะกับข้อความที่เขาส่งหาทุกคนกับโค้ชทุกคนที่เขาเคยร่วมงานมาด้วยที่แมนยูไนเต็ดและแน่นอนว่าก็ต้องมีที่อื่นๆด้วย เขาเป็นเด็กน่ารักแบบนี้แหละ และนี่ก็เป็นข่าวสารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในช่วงเช้าประจำวันที่ 17 กันยายนนะครับ หากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ